ส่วนเหตุการณ์กู้ภัย2มูลนิธินะครับที่ทำร้ายร่างกายทะเลาะวิวาทกันกลางเมืองเลยเมื่อวันก่อนจนมีคนตายแล้วก็มีคนเจ็บถึง4คนจนถึงที่สุดศาลออกหมายจับ9คนนะครับแล้วก็รวบตัวได้หมดแล้วทั้ง9คนติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ เมื่อวานนี้หน่วยงานสำคัญที่ทำหน้าที่ในการจัดสรรพื้นที่ให้แต่ละกู้ภัยมาช่วยคนเจ็บนั่นก็คือสำนักการแพทย์กทมประชุมหารือกันนะครับเอา2ฝ่ายมาคุยกันเลยได้ข้อสรุปออกมาเป็น3ระยะด้วยกันระยะสั้นมูลนิธิสยามรวมใจจะต้องยุบจุดกู้ภัยในพื้นที่ของทองหล่อจุดที่มีปัญหาออกไปก่อน ระยะกลางนะครับเดี๋ยวจะประสานให้มีการพูดคุยกันระหว่างกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็อาสาสมัครเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการทำงานเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนระยะยาวจะมีการวางแผนแบ่งพื้นที่ให้เหมาะสมไม่ให้มีการทับซ้อนกันเดี๋ยวก็จะมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีก ขณะเดียวกันนะครับฝากฝั่งของสยามรวมใจปู่อินก็ออกหนังสือคำสั่งให้ยุบอาสาสมัครในเขตพื้นที่ของสน.ทองหล่อออกไปทั้งหมดเลยแล้วก็ให้ปลดนายพเดิมชัยผิวละออครับออกจากการเป็นหัวหน้าอาสาสมัครให้กลับไปเป็นอาสาสมัครตามปกติก็จะไม่มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมอาสาสมัครอีกต่อไปซึ่งคำสั่งดังกล่าวมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ19 เมษายน ที่โดนออกหมายจับไปทั้งหมด9คนทางคดีตำรวจสน.ทองหล่อรวบตัวผู้ต้องหาได้ครบหมดแล้วนะครับ9คนตามหน้าจอเลยข้อหาก็คือมั่วสุมเกินกว่า10คนขึ้นไปโดยมีหรือใช้อาวุธเป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายนั่นเอง9คนรวบได้หมดแล้วมีการสอบปากคำเคร่งเครียดเลยนะครับต่อเนื่องหลายชั่วโมงในที่สุดตำรวจให้ยื่นประกันตัวไป4คนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับคนที่เอาปืนมายิงจนมีคนตายแต่หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่า มือยิงอาจจะอยู่1ใน9หรือเปล่าซึ่งล่าสุดเรามีคลิปหลักฐานออกมานะครับจากชาวเน็ตหลายคนที่เขาส่งต่อๆกันเขาบอกว่าณตอนนั้นมีคนไลฟ์สดแล้วมันได้ยินเสียงคนครับสั่ง ให้ยิงปืนออกไปลองฟังดูฮะ
นี่ครับเสียงปืน ครับเขามีการใช้ปืนก่อนนะครับผม นี่ครับ452คนครับ มีปืนนะครับผม เพราะผมก็ต้องตอบโต้นะครับ เอาละครับ เก่งตอนพวกเยอะนะครับ ไม่มีพวกไม่เก่งนะครับ
โอ้โห
อืม
ฟังจากเสียงคือช่วงต้นเนี่ยบอกยิงเลย
อืม
ลูกซองอะยิงเลยพอช่วงท้ายคลิปฝั่งคนถ่ายคลิปบอกว่าฝั่งนู้นนะฮะเขาเริ่มก่อนนะครับผมก็เลยต้องยิงสวนกลับไปเพื่อเป็นการป้องกันตัวเป็นการตอบโต้
ค่ะ
นี่แสดงว่ามีปืนทั้งสองฝั่ง
ชัดเจนอะ ใช่
ถูกไหมฮะถ้าฟังจากคลิป ส่วนความคืบหน้าเช้าวันนี้ครับที่สน.ทองหล่อช่วง 11 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนในร่างกายของผู้ต้องหา2คนที่เพิ่งจะมามอบตัวนั่นก็คือนายพัฒนันชาติไทยแล้วก็นายจักริดดวงรัตมาลีนะครับ
ค่ะ
ก็เพื่อที่จะขยายผลหามือยิงต่อไปว่าใครกันแน่จะเป็นหนึ่งใน9คนที่รวบตัวได้แล้วหรือยังรวบตัวไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจากเหตุการณ์เนี่ยหลักร้อยนะครับหลักร้อยคนนะครับแต่ตอนนี้จับมาได้แค่9ครับ
อืม ค่ะ